เรื่องดีเนาะกับการเปิด HunterVillage อย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่มา HunterVillage by StarHunter Entertainment นะครับ ย้ายบ้านใหม่มาอยู่ สาม ย่านมิตรทาวน์ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมฮะ มีทั้งในส่วนของเอ่อห้องซ้อม ห้องฝึก ห้องเรียนร้องเรียนเต้น รวมถึงทั้งมีออฟฟิศของเราด้วยครับ กับ StarHunter Entertainment ครับผม ครบวงจรครับ ซึ่งมีทั้งครูต้าเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า head หลักในการดูแลทั้งหมดเป็นผู้บริหารที่นี่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของทีมทีมน้องๆ แล้วก็พวกเราด้วยเนาะมาทำงานที่นี่รวมถึงทั้งมาฝึกซ้อมอยู่ที่นี่ครับผม
แน่นอนค่ะคุณต้าค่ะพอหลังจากนี้สำหรับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ก็มีโอกาสที่จะก้าวเป็นศิลปิน
ใช่แล้วใช่แล้วครับบอกอย่างที่บอกไว้ขออนุญาตพี่โอพี่เฟิร์สแล้วว่าอนุมัติไหมโปรเจกต์นี้ ปกติโรงเรียนอื่นๆ อาจจะมีการสอนการแสดงสอนการพูดสอนการเต้นถูกไหมครับ แต่ว่าเพิ่มทักษะแต่ว่าไม่ได้ให้โอกาส แต่ที่เนี้ยเรียนแล้วเราให้โอกาสด้วยในการเอ่อเรียนจบลงซีรีส์ของเราเลย เรียนจบทำรายการใน YouTube ของเราเลยร้อย sub ใน Star Hunter Entertainment ครับ
เรียกได้ว่าถ้าใครฉายแววนี่คือถูกชุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
พี่เฟิร์นล่ะฮะ
ครับก็จริงๆอยากให้เอ่อทุกคนครับลองเปิดโอกาสตัวเองครับผมมองว่าโอกาสเป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วก็วันนี้ Star Hunter Entertainment ครับพร้อมให้โอกาสเอ่อน้องๆนะครับทุกๆคนในการที่จะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับรวมถึงฝั่ง HunterVillage ครับวันนี้เราพยายามทำทุกอย่างให้ครบวงจรทุกอย่างจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นเต้นเล่นละคร หรือแม้แต่กระทั่งเรียนดนตรีเองนะครับผมพยายามอยากให้คนเข้ามาครับเข้ามาลองคุยกันก่อน คุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดดูอยู่นะครับผมอย่าลืมพาลูกๆนะครับ ความกล้าแสดงออกเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆครับ ให้เด็กยุคนี้ไม่ว่าจะทำวงการไหนก็ตาม ไม่ว่าจะสมัครงาน ไม่ว่าทำงานใดก็ตามนะครับยังไงเรียนเชิญเลยครับผม
คุณบอกว่านอกจากคุณต้าแล้วก็ยังมีแบบอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เป็นเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญในด้านต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นแสดงมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับคุณตา
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราคัดแต่ the best มาให้ที่นี่
หัวกะทิ
อยากจะบอกว่าก้าวมาก้าวเดียวแหละ แล้วเราจะพาไปต่อ แล้วคุณอยากได้อะไรบอกเรา คุณอยากได้เอ่อวิชาเรื่องอะไรบอกเรา เราจัดให้หมด แล้วเราจะคัดตัวคุณภาพมาทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วก็
อ่ะ ต่อเลยค่ะพี่โดด
แล้วก็อยากจะฝากด้วยนะครับว่าหลาย ๆ คนที่อยากจะมีโอกาสในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงที่ทั้งในประเทศไทยในเอเชีย และก็ทั่วโลก ถ้าวันนี้คุณอยากได้โอกาสนั้นคิดถึงกับ HunterVillage by StarHunter Entertainment นะครับผม
อ่ะพวกเราเคยมาใช้ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช้บ่อยครับ คืออย่างที่บอกอะครับ พอที่นี่มันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือพวกเราเนี่ยเวลาเสร็จงานก็ประมาณสี่ทุ่มแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องหาเขาเรียกว่าสถานที่เพื่อมาซ้อม แล้วก็ต้องกว้างนิดนึง เพราะว่าพวกเราซ้อมกันหกคน ทีเนี้ยที่นี่ก็คือตอบโจทย์มากจริงผมแอบมาใช้ตั้งแต่วันยังไม่เปิดเลยนะครับ
อืม
ก็คือมาใช้เพื่อที่จะโชว์ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย ก็เดี๋ยวรอติดตามในโซเชียลของ Star Hunter ครับ
แปลว่าที่ลง meeting เวลาที่จะซ้อมการแสดงร้องเต้นที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะฝั่งนี้ว่าอยากเป็นยังไงบ้างคะสาวๆได้มาใช้บริการแล้ว
ก็ติดใจชอบใช้ห้องมากๆเลยค่ะ ถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะมาใช้ห้อง ไม่ว่าจะถ่ายคอนเทนต์หรือจะฝึกซ้อมอะไรคือครบหมดเลย
ใช่ค่ะพวกหนูก็มาใช้ซ้อมคอนเสิร์ตที่จะถึง
อ่ะอ่ะของเราละคะ
คิมมอนพี่ใหญ่ครับเป็นยังไงครับขยับมาเร็ว
มาซ้อมที่นี่อะไรอย่างนี้
ครับ
มาซ้อมที่นี่ยังไงบ้าง
โอ้จริง ๆ แล้วผมมา ผมต้องบอกว่า Star Hunter เป็นคนปลุกปั้นผมในการเรียนการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตลอดเวลาที่มี Hunter Village มาเนี่ยผมก็ได้ใช้บริการมาโดยตลอดครับแล้วก็พัฒนาฝีมือการแสดงตัวเองจากที่นี่แหละ
อนาคตจะได้เป็น professor ด้วยนะฮะจะเอาไว้สอนในเรื่องของการแสดง
อ่าจะชวนมาสอนชวนมาสอนครับ
ดังนั้นน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเป็นทั้ง ทั้งดีเจ
เรียนกับพี่คิมใช่ไหมคะ
การเป็นผู้ประกาศการใช้ skill ในเรื่องของการพูดรวมถึงทั้งนักแสดงนี่พี่คิมมอนเป็นพี่ใหญ่ของเราที่จะมาเป็น professor ในอนาคตนะครับ อาจจะมีเราติดตาม
ผมขอจองคิวเลยได้ไหมครับ
ครับ
จองคิวเรียนเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวต่อจากสัมภาษณ์เสร็จเลย
อ๋อโอเค
<laughs>
อ่ะคุณโอครับให้ฝาก
ครับ
HunterVillage ที่นี่ไว้หน่อยละกันนะคะ
อยากจะฝาก HunterVillage by Star Hunter Entertainment นะครับ เรามีความตั้งใจจริง ๆ แล้วในบริษัทเรา Star Hunter Entertainment เป็นบริษัท Entertainment ครบวงจรครับ และปีนี้เนี่ยเราจะก้าวไปสู่อีกหนึ่งก้าวที่เป็นความยิ่งใหญ่ของ Star Hunter Entertainment ซึ่งเปิดบ้านใหม่แล้วนะครับกับ HunterVillage by Star Hunter Entertainment ณ สามย่านมิตรทาวน์ที่ชั้น สอง เป็นการเรียนการสอนแบบครบวงจรครับ ที่สำคัญใครสนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องของการเป็น ดาวในวงการบันเทิง นึกถึงกับ Star Hunter Entertainment และ HunterVillage by Star Hunter Entertainment ฝากด้วยนะครับพี่ๆคร
ขอัฝากเพิ่มหนึ่งครับสำหรับใครที่คิดว่าอยากได้ห้องซ้อมนะครับใจกลางเมืองที่ขนาดกว้างขวางแล้วก็facility
บ
ครบครันนะครับไม่ว่าคุณจะมาซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลง ไม่ได้มาเรียนกับเราก็ตามนะครับ สามารถใช้ได้มาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ HunterVillage ครับผม
ช่วงเปิดตัวเป็นราคาโปรโมชั่นมีไหมคะ
มีครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นสามเดือนเลยครับอ่าใครมาก็ตามหาโปรโมชั่นได้เลยนะครับผมครับผมโอกาสมีไม่เยอะอ่า
อ่า ได้ส่วนลดนะครับผม ฝากด้วยฮะกับ HunterVillage by Star Hunter Entertainment ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครั
ครับขอบคุณครั
บ
ับ
บขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝากเด็กๆต่อนะครับผม
เจ
ไปเราไป
ถ่ายถ่ายภาพนี้ก่อนได้ไหมคะ
อ๋อถ่ายภาพนิ่งครับผม
ได้ค่ะ ได้ครับ
เดี๋ยวอันดาลูกแก้วสัมภาษณ์รวมนะคะ เดี๋ยวมอสแบงค์ต้องรวมของสัมภาษณ์นะคะ
ครับ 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 ครับผมพี่น้อง ครับ ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บเดี๋ยวให้น้องๆต่อ